รู้ไหมอาหารแบบไหนทำให้น้องสาวมีกลิ่น น้องสาวมีกลิ่นเกิดจากได้หลายสาเหตุเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอับชื้น การที่มีเหงื่อ หรือเกิดจากภาวะที่มีตกขาวผิดปกติ จากการมีการติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส หรือว่าเชื้อโปรโตซัวที่จะทำให้มีกลิ่นออกมาได้ค่ะ หรือบางคนก็จะเกิดจากนะคะ การกินอาหารที่มีการหมักดองค่ะ หรือเป็นอาหารที่มีพวกเครื่องเทศต่างๆ พวกนี้ก็จะทำให้มีกลิ่นออกมาจากน้องสาวเราได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทานอะไรก็ตาม มันจะมีสารคัดหลั่งออกมาทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ จริงๆแล้วกลิ่นปลาเค็มเนี่ยนะคะ เป็นกลิ่นเหม็นละกัน เหม็นเหมือนปลาเน่าอะไรพวกนี้เนาะ เป็นกลิ่นพวกเหม็นเปรี้ยวพวกนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเกิดจากว่ามันมีการติดเชื้อบริเวณน้องสาวของเราค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจากการทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหอยดองเนาะ พวกเครื่องเทศต่างๆอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นกลิ่นเหมือนปลาเค็มหรือกลิ่นปลาเน่านะคะ เพราะว่าการที่บอกว่าน้องสาวมีกลิ่นปลาเค็มหรือกลิ่นปลาเน่าเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นการติดเชื้อค่ะของพวกแบคทีเรียเชื้อราไวรัสในช่องคลอดเรามากกว่าค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกลิ่นอับที่เกิดได้จากการที่หนึ่งเลยคือเราใส่กางเกงในที่มันอับชื้นตากไม่แห้งนั่นเองเนาะ หรือบางคนค่ะการทำงานของต่อมเหงื่อที่มากเกินไปเนาะ หรือว่าต่อมกลิ่นที่มากเกินไปค่ะ มันตรงไหนที่มันมีรูขุมขนมีต่อมพวกนี้ค่ะ มันก็จะมีเหงื่อออกมามีกลิ่นออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นที่รักแร้ของเรานะคะ หรือว่าลำตัวของเรานะ รวมกระทั่งถึงบริเวณน้องสาวของเราด้วยนะคะ ก็มีกลิ่นอับจากตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ การดูแลทำความสะอาดน้องสาวค่ะ โดยปกติแล้วก็ทำความสะอาดเช้าเย็นนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเนี่ยนะคะ แล้วก็ล้างบริเวณน้องสาวของเราไปด้วย แต่ว่าการล้างบริเวณน้องสาวของเราค่ะ ก็ล้างบริเวณภายนอกเท่านั้น บางคนชอบคิดว่ามันมีตกขาวปกติใช่ไหม ก็ล้วงมันเลย แต่จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ผิดนะคะ เพราะว่าการที่เราเอานิ้วของเรานะคะล้วงเข้าไปในช่องคลอดของเรา มันจะทำให้แบคทีเรียที่ดีนะคะ ตายไป แล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อ แล้วก็เกิดตกขาวผิดปกติวนเวียนไปอย่างนี้ หัตถการที่ Genitique มีสำหรับการลดกลิ่นค่ะ ก็ลดได้นะคะจากการที่มีกลิ่นอาบจากการที่มีเหงื่อเยอะเกินไปค่ะ เราก็จะใช้โบท็อกซ์เรียกว่าเป็นเจนนี่โบเป็นการฉีดบริเวณน้องสาวข้างนอกบริเวณหัวหน่าวแล้วก็แคมซึ่งตรงนี้ค่ะมันเป็นบริเวณที่มีการทำงานของต่อมเหงื่อแล้วก็ต่อมกลิ่น แล้วก็จะฉีดโบท็อกซ์ค่ะ เพื่อไปลดการทำงานของต่อมเหงื่อแล้วก็ต่อมกลิ่นนั่นเอง ฉีดหนึ่งครั้งค่ะ จะอยู่ได้ยาวนานประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่ะ ไม่ต้องฉีดบ่อยนะคะ แล้วก็ได้ผลค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่น ก็ต้องการที่จะฉีดโบท็อกซ์เพื่อลดเหงื่อลดกลิ่น สามารถเข้ามาปรึกษาหมอหนึ่งในที่ Genitique Clinic ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอหนึ่งด้วยนะคะ